ในน้ำหนัก ยี่สิบสาม กิโลกรัม นี่นะครับคู่นี้เป็นมวยหญิง มาอีกแล้วครับมวยหญิงเรา
ไหน อ่า สำหรับคู่กันนี้ก็เพชรน้องไอซ์ ศิษย์แก้วประพลนะครับก็เรียนแจ้งให้ทราบนะครับคู่แรกซุปเปอร์บอสนะครับรับรางวัลจากพี่โอการไฟฟ้านครปฐมนะครับเดี๋ยวทางมูลที่ท่านให้รางวัลพิเศษสองคู่นะครับ สามยกครับสามยกครับมวยเด็กมวยหญิงนะครับสามยกครับ
สาม
หน้าตา
สอง
นี่ครับดูศิลปะนะครับการไหว้ครู นะเป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ การไหว้ครูนี่ก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะครับ ที่ได้นักกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาชนิดไหนต่างๆเนี่ยครับ ก็เหมือนการเรียกได้ว่า warm up นะครับถ้าแข่งเสร็จเนี่ย warm down ครับการไหว้ครูเนี่ยนะครับก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อ นะครับทุกสัดส่วนของร่างกาย นะโดยท่าแม่ไม้มวยไทยต่างๆน่ะนี่ท่าสีแป้งนะครับปัดกระจกนี่นะครับดูนักชกไฟแดงนี่สวยงามมากครับ การไหว้ครูนี่ก็จะเป็นการช่วยลดอาการบาดเจ็บนะครับ ไหว้ครูน่ารักมากเลย น้องไอซ์ศิษย์แก้วประพลนะครับ น้ำไอซ์นะขออภัยเพชรน้ำไอซ์ ก็ตองสายผิวเนี่ยเป็นนิดไปแล้วนะครับ โอ้โห เป็นนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ
นี่นะครับมวยเด็กไม่พอเป็น
ครับในบริเวณ
ยกที่หนึ่งเริ่มแล้วครับ
เยอะนะครับ
โอ้โห มาถึงก็
โอ้โห
ช่วงนี้ครับ
เอาดังเลยเพชร
แลกหมัดยังอยู่ที่มุมแดงนี่ อ่า นะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรน้ำไอ หรือเพชรน้องขวัญ ช่วงนี้ แลกหมัดกันไม่
เอาเสียหลักล้มลงไป
เลยนะครับมีเท่าไหร่ใส่กันมาเป็นชุด
แข้งขวาไปเพชรน้องขวัญน้องขวัญต่อยซ้ายอ่ะ ยังไง ออกมาผ่อนเกมมาผ่อนเกมไอ้ไม่ออกวุธไม่ได้คะแนนแล้วเตะขวาวางแข้งขวาไปต่อยขวาต่อยซ้ายเข้าไปเอา
ทำไมเดินเข้ามาเจอหมัดสวนขวาสวนสวนซ้าย
พยายามจะปิดเกมครับเพชรน้องขวัญต่อยซ้ายต่อยขวาน้องขวัญต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
ช่วงนี้เพชรน้องขวัญเอาหมัดมาเป็นชุด โอ้โห ช่วงนี้
อ่าได้ละ
แลกหมัดกันอยู่ที่มุม
อ่า โอ้ ตอนนั้นเพชรน้องขวัญถอดแข้งขวาออกมา ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้โห ไม่มีหมดครับบล็อกหนึ่ง กรรมการแยก
โอ้โห เพชรน้องขวัญนี่เอาหมัดใส่รถสิบล้อมาโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้
ไม่ออกอาวุธไม่ได้คะแนนนะจ๊ะ ยิงแข้งซ้ายต่อยขวา ซ้ายต่อยขวาเตะขวา แข้งซ้ายไป
หมดยกที่หนึ่ง สองนี่มาถึงครับ เพชรน้ำไอทักทายด้วยขวา เพชรน้องขวัญก็ตอบด้วยขวาคืน นี่ เพชรน้อง เพชรน้องขวัญตามหมัดครับเดินตามด้วยหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาเตะขวาเตะซ้ายเตะขวา เพชรน้ำไอแก้ด้วย เตะ เพชรน้องขวัญสืบเท้าเข้าไป เพชรน้ำไอเตะขวาเพชรน้องขวัญเตะขวาสวน ชั่วโมงนี้นะครับ แลกหมัดมาเป็นชุด เอา เพชรน้องขวัญเตะขวา ชั่วโมงนี้ไม่มีใครยอมใครเลยนะชั่วโมงนี้นะครับ เพชรน้องขวัญซ้ายแล้วตามด้วยขวา เพชรน้ำไอก็แก้ด้วยขวาครับ คืนกันทีละดอก อ่า เพชรน้องขวัญเตะขวาเพชรไม้เตะขวานี่คนละชุดนะครับ เรียกว่ายกนี้ไม่กลัวกันแล้วไม่กลัวกันแล้ว หมดยกที่สอง
น้องขวัญนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เพชรน้ำไอซ์ ติดตากันเมื่อที่แล้วก็มาโชว์ศิลปะแม่ไม้ทั้งศิลปะการไหว้ครูให้กับเรานะครับ ดูดูแล้วเกมจะห่างนะครับก็ไม่ทำร้ายวิชาชีพนะครับ
ครับวันนี้เพชรน้องขวัญ มาครบชุดเรื่องเตะเรื่องหมัดนะครับ แต่ช่วงนี้เพชรน้ำไอฟื้นแล้วนะครับฟื้นแล้ว อ่า เพชร น้ำไอ ทายด้วยขวาเพชรน้องขวัญก็ตอบด้วยขวากลับนี่เขาเรียกว่าคนละทีเน่แลกขวาครับแลกขวา
ก็จะเห็นว่า สปิริตนี่สำคัญมากนะครับสปิริตนี่นักชกไฟแดงนะ หลังจากเห็นนักชกที่เพลี่ยงพล้ำไปไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกที่บรรเลงกันมาแต่ยกหนึ่งยกสองนะครับ ดูแล้ว ไม่ทำร้ายวิชาชีพนะครับไม่ทำร้าย รุ่นน้องที่ ดูเสียเปรียบนะครับ เสียงตีเชิดกองรัวแล้ว
นี่นะครับ เพชรน้องขวัญ พอเพชรน้ำไม้เดินมาก็ทักทายด้วยขวา ครับเพชรน้ำไม้ก็ตอบด้วยขวาเหมือนกัน ตรงนี้ เขาเรียกว่าแลกแข่งกันกลางเวทีครับ
ยกสุดท้ายนะครับก็
ยกที่สามยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาดูว่ากรรมการจะ ชูมือให้ฝ่ายไหน
ถือว่าสปิริตดีงามมากเลยครับขอโทษขอโพยกัน แล้วก็จับคะแนนไปสุดท้าย
แล้วชูมือให้เพชรน้องฝันศิษย์ตีน้อย สายฮา
นะครับฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ